วันนี้มีรถเบนซ์เข้าใหม่ 1 คันนะครับ เป็นตัว C 350e ปี 2016 นะครับ รถสภาพสีสวยมากนะครับ การันตีไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ ตัวนี้เป็นตัว AMG ด้วย ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 15,000 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพกันนะครับ ว่ารถคันนี้สภาพเป็นยังไงนะครับ Benz C350e นะครับ เป็นตัว Plug-in Hybrid เบนซินนะครับ มาพร้อมเซ็นเซอร์หน้า รถคันนี้อาจจะมีพวกสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้น่าจะขัดออกอยู่ เดี๋ยวขัดให้ อาจจะมีบางรอยที่ขัดไม่ออกนะครับ เป็นพวกสะเก็ดหิน รถคันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ของรุ่น C ถุงลมตัวนี้ช่วงล่างจะเป็นถุงลมทั้ง 4 ต้น ยางใหม่อยู่ เป็นของมิชลินด้วย ยางน่าจะปี 2022ยังใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ เบรกเป็นตัวซอกล่องนะครับ AMG รุ่นท็อปสุดเลย จะมีริ้วรอยตรงนี้นิดนึง รถยังมีประกันภัยชั้นหนึ่งอยู่นะครับ ถ้าเคลมเดี๋ยวจัดการเคลมให้เลย แต่เนี่ยมันคือได้สีเดิมจากทางโรงงานนะครับ อยู่ที่ลูกค้าตัดสินใจเลยว่าจะให้เคลมหรือไม่เคลมนะครับ C350e ด้านหลังก็จะมีตัวชาร์จแบตนะครับ รถคันนี้ถ้าชาร์จแบตรอบหนึ่งจะวิ่งได้ประมาณ 30 กิโลเมตรนะครับ อันนี้ก็คือมีมาให้เลยนะครับ รถคันนี้เป็นเบนซิน AMG นะครับ ล้อแม็กก็ AMG มาพร้อมตัวซันรูฟ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ภายในนะครับ อันนี้คือรถเลือกมาเองกับมือนะครับ มาพร้อมกล้องรอบคันด้วย การันตีไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอน เบาะยังดู ใหม่อยู่ยังไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ รถปี 16 เอง ราคาถูกกว่ามือหนึ่งประมาณ 2 ล้านกว่าเลยนะครับ ขายเพียง 959,000 เท่านั้นนะครับ เครื่องเสียงเป็นของ Burmester ด้วยนะครับ แจ่มคันเนี้ย เราไปดูสตาร์ท เครื่องยนต์กันนะครับผม
การเปิดลงทะเบียน โดยข้อมูลของสำนักการสอบสวนและนิติการ
พวงมาลัยก็เป็นปุ่ม multifunction อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมี นาฬิกาให้ นะครับ ตัวนี้เป็น plug-in hybrid เลขไมล์ 103,139 ซันรูฟยังใช้งานได้ตามปกตินะครับผม สวยอยู่คันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องนะครับลืมเปิดเม็ดอาร์คให้ลูกค้าดูนิดนึง <coughs> อย่างที่บอกว่ารถคันนี้เลือกมาเองกับมือนะครับ ถ้ามีรถชนมาอะไรเงี้ยพวกนี้ผมไม่เอาเลย แล้วรถคันนี้คือไปรับซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับ ไม่ได้ผ่านนายหน้าไม่ได้ผ่านรถประมูลนะครับ เดิม เดิมเลยแหละคันนี้ ดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องของ C350e นะครับ Plug-in Hybrid นะครับ ตัวนี้เป็น Hybrid น็อตฝากระโปรงก็ไม่เคยถอดนะครับ ทุกอย่างเดิมหมด นะครับ เดิม เดิมนะครับ มีมอกอยู่ รถคันนี้ครับช่วงล่างเป็นถุงลมครับ ถ้าลูกค้าได้ลองขับขี่ดูแล้วครับ บอกเลยว่านิ่มมากนะครับ เบนซ์นะครับ ในเรื่องของช่วงล่างคือบอกเลยว่านิ่ม แต่ถ้าเป็น BM อะครับจะอาจจะเป็นดูทรงสปอร์ตนิดนึงนะครับ เนี่ยฝากระโปรงเดิม BM อาจจะดูวิ่งแล้วแบบ สปอร์ตนิดนึงช่วงล่างจะแข็งกว่าเบนซ์นิดนึง อยู่ที่ความชอบเลย สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารถเบนซ์นะครับ ราคาเพียง 959,000 นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ การที่ก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้าครับ ผมมีช่างประจำอยู่แล้วนะครับ ก็จะทำการตรวจเช็คสภาพก่อนส่งมอบให้นะครับ ก็ ออกรถไปอะครับ ก็ไม่ต้องไปซ่อมอะไรเลย เดี๋ยวผมจะดูแลก่อนส่งมอบให้นะครับ น้ำมันเครื่องกรองเครื่อง น้ำมันเกียร์อะไรเงี้ยเดี๋ยวจัดการให้หมดเลยนะครับ วิธีคือผมมาเล่นรถเบนซ์อยู่แล้วเดี๋ยวรถเบนซ์แต่ละคันของผมอาจจะดูยากๆนิดนึงนะครับ เป็นรถ rare item อยู่ เดี๋ยวจะอัดคลิปรีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวปีหน้าครับเราจะเปิดเต็นท์รถที่เป็นรถยุโรปแล้วนะครับ แต่เป็นรถยุโรปปีลึกๆหน่อย ที่เป็นรถที่หายากๆนะครับ แล้วก็สภาพดีๆนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถคันนี้อยู่นะครับ เสนอขายเพียง 959,000 นะครับ เป็นเบนซ์ C350e นะครับ ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 15,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถสวยอยู่นะครับ ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาเบอร์โทร 084-144-1468 ครับ Olan UsedCars นะครับ เดี๋ยวมาดูรถผมนิดนึงดีกว่า ตัวนี้เป็น 525D F11 นะครับ เป็น 525D ด้วยหายาก แล้วก็ตัวนี้จะเป็น CLK 270 นะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล ในประเทศไทยผมเพิ่งเห็นแค่คันนี้คันเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Cabriolet CLK 200 เป็นตัวเปิดหลังคานะครับ แล้วก็จะมีคันหนึ่งเป็นแวน เป็น E 200 S นะครับ ตัวนู้นด้านล่างช่วงล่างก็เป็นถุงลมเหมือนกัน ตัวนู้นก็จะเป็น 320D GT แล้วก็จะมีคันหนึ่งครับ เป็นตัว C 200 ปี 2012 จะเป็นตัวแวนเหมือนกันนะครับ จะอยู่อีกที่หนึ่ง ถ้าใครสนใจรถเบนซ์นะครับ ประสบการณ์คือมีอยู่แล้ว ก็เลยว่าจะจับมาขายบ้างนะครับ แล้วก็ บอกเลยว่ารถทุกคันจะตรวจเช็คสภาพก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ยังไงถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ